สวัสดีครับส่งมาล้างรอกครับผม KOHZA Reel Fishing Garage นะครับรับล้างรอกทั่วราชอาณาจักรนะครับในรอก Shimano นะเป็นตระกูล Force Master เบอร์ เก้าพัน นะครับเป็นรอกไฟฟ้าขนาดใหญ่นะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะสภาพรวมถือว่าสมบูรณ์ดีนะครับ แต่ว่ากันเป็นจุดนะครับจุดแรกตัวแขนมือหมุนตัวหนอบหมุนลื่นดีนะครับตรงจุดนี้ถอดล้างให้เรียบร้อยนะเป็นบูทนะครับตรงจุดนี้จุดต่อมาตัวเสาแขนมือหมุนเป็นสแตนเลสนะครับตัวเกลียวเสาอยู่สภาพสมบูรณ์ดีนะเวลาปรับเบรกนะครับ ส่วนตัวผ้าเบรกเป็นเบรกคาร์บอนนะครับมีขนาดค่อนข้างหลายแผ่นเลยนะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับอยู่สภาพสมบูรณ์ดีนะครับเบรกหนักดีนะครับเบรกไหลเนียนดีนะครับเดี๋ยวผมขึ้นตัวตัวผ้าเบรกให้ดูนะใส่ยาบีสมูทแดกให้เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวผ้าเบรกนะครับ จุดต่อมาชุดเฟืองขับระบบ manual นะครับอยู่สภาพสมบูรณ์ดีมีตะกันเกาะบ้างนะครับตามอายุการใช้งานแต่โดยรวมแล้วยังใช้งานได้แข็งแรงดีนะครับใส่จระบีของค่ายชิมาโน่ให้เรียบร้อยนะครับสำหรับชุดเฟืองขับนะครับส่วนระบบ free spool นะครับทำงานได้ปกติดีนะตัวเตะนะครับ ส่วนลูกปืนประคองแกน spool นะครับเป็นลูกปืนขนาดค่อนข้างใหญ่เท่าตัวมอเตอร์เลยนะครับไหลลื่นดีนะครับตัวเราสำหรับตัวมอ ลูกปืนอะไรภายในนะครับส่วนตัวบอร์ด อยู่สภาพสมบูรณ์ดีตัวเลข ตัวเลขบอกระยะสายนะครับขึ้นสมบูรณ์ดีนะครับส่วนตัวมอเตอร์นะครับมอเตอร์ก็ไม่มีสนิมขึ้นนะครับ ส่วนตัวชุดทดกำลังจากตัวมอเตอร์มีสึกหรอเล็กๆน้อยๆนะครับดูสภาพสวยอยู่นะครับ ตอนที่แรกก็จระบีเสริมสภาพนะครับสกปรกเลยนะครับตอนนี้ถอดล้างให้เรียบร้อยนะใส่ของเหลวให้เรียบร้อยให้ใหม่เลยนะครับเดี๋ยวผม test ตัวระบบมอเตอร์ให้ดูนะครับ มอเตอร์แรงดีนะครับนี่ครับทำงานสูงสุดนะครับนี้มีแรงโหลดนะครับ มีแรงโหลด ตัวเลขตัวบอร์ดนะครับบอกเรื่อง สมบูรณ์ดีนะครับตัวเลขวิ่งปกตินะครับ มีเบานะครับ ส่วนสวิตช์ทำงานได้ปกติดีนะครับไหลลื่นดีนะ แรงเบานะครับมีแรงโหลด ตัดเรียบร้อยนะครับส่วนชุดสายฟุ้งสายไฟตรวจเช็คให้เรียบร้อยอยู่สภาพสมบูรณ์ดีนะครับตัวเกียร์สายเฟืองตัวนอนเข้าไฟนะครับแล้วก็ชุดเฟืองขับของตัว ตัวนอนก็ใส่ของเหลวให้เรียบร้อยทำงานได้ปกติดีนะสำหรับตัวเกียร์สายนะครับ เรียบร้อยดีครับส่งงานครับ